พระเอกสุดฮอตของปีนี้ไมกี้ปณิธาน แจ้งเกิดจากละครเรื่องแรกซีรีส์ดวงใจเทวพรหมปุ๊บ ก็โดนท้าทายฝีมือกับบทดราม่าเด็กดื้อในละครเรื่องที่ 2 หวานรักต้องห้าม งานนี้ไม่ใช่แค่ทำให้ไมกี้พัฒนาฝีมือแบบก้าวกระโดด แต่ยังทำเอาเจ้าตัวร้องหาละครคอมเมดี้เลยทีเดียว เรียกว่าอยากเปิดต่อมฮาพาคนดูหัวเราะคลายเครียดไปด้วยกัน กับมุกตลกที่ตัวเองสะสมมาตลอดชีวิตอายุ 21 ปี และอยากผ่อนคลายอารมณ์ในกองถ่ายบ้าง พร้อมอ้อนผู้จัดว่านาทีนี้พร้อมรับพร้อมเข้าไป cast ด้วยทุกบทเลยค่ะ
ถ้าอย่างเรื่องละครนะผมก็เปิดกว้างนะครับอยากเล่นยังอยากเป็นนักแสดงอยู่เหมือนเดิมครับถ้าณปัจจุบันนี้ยังไม่มีครับผมก็เรื่องที่3ก็อาจจะเอาอะไรที่แบบแปลกใหม่ละกัน comedy ก็น่าสนใจนะครับผมก็เปิดรับอ่ะผู้จัดและผู้กำกับคนไหนเห็นว่าผมแบบ ฟิตกับตัวละครไหน ลอง cast ให้ได้นะครับ
และเพื่อยืนยันว่าเล่นละครตลกได้จริงๆ หนุ่มไมกี้ก็โชว์ทักษะรัวๆให้แฟนๆสีสันบันเทิงได้ฮาฉ่ำกันก่อนใครเลยค่ะ
<laughs> Mango อะไรล่ะคัดเถอะใช่เมียง
เชียงใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ละครเพลงก็ไม่เคยเล่นนะครับโอ้ หัวใจผมเดาะ แหมจำพ่อมาเดาะเอาตรงหัวใจโอเปร่า ฝากผมด้วยครับผมไมกี้ปณิธาน